ทำสองแปลงนะ
ของแฟน
โอ้ยยุงไม่มีลมก็มียุง เมื่อกี้คนนั้นเขาเดินไปไหนล่ะ นานู้นน่ะ แม่ตกใจนึกว่าเขาจะเดินตรงมาหาแม่ เลยรีบเดินหนีเลย ไม่รู้คนหรือผี คนละมั้งเนาะ
นั่น
เคยเห็นไหม เนี่ยนาตรงต้นเนี่ย
เห็นพ่อปลูกผัก
ฮะ
ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้เนี่ย แม่เห็นทุกครั้งที่แม่มาเสื้อสีขาว
คนแก่ใช่ปะ
เดินตรง ไม่รู้ใครจะไปมองเห็นแม่อยู่ตรงนาเราเขาเดินมาตรงต้นไม้อะตรง แดนพอดีอะ ครั้งที่แล้วเข้ามาก็เห็นเดินมาแบบนี้ครั้งนี้เข้ามาเขาก็เห็นเดินแบบนี้เขาก็สงสัยว่าตกลงคนหรือผีวะ ฮะ
คนไม่แหละ
อะไรจะพอเหมาะพอเจาะมาเวลาเดียวกับเราตลอดเวลาทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่แม่มาแม่เจอเขาทุกครั้งเลยอะ พ่อลองมองดิยังเห็นอยู่ไหมเมื่อกี้นี่เอง พ่อ ลองมองดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่ออัดวิดีโอ
เอา <laughs> นึกว่าคนหรือผี เดินตรงดิ่งมาหาเราเลยอ่ะ เขาก็เลยหันหลังกลับเลย
ขณะนั้นเนี่ยมีคนแก่คนนี้